วันนี้ทางเราจะมาวิเคราะห์และลงลึกเกี่ยวกับสัตว์ร้ายที่ถูกสร้างขึ้นมาอย่างผิดกฎหมาย ที่ตัวของมันนั้นสามารถฆ่าทีเร็กได้ เนื้อหาในแฟ้มเอกสารนี้มีการเปิดเผยเนื้อหาสำคัญของภาพยนตร์ คอมิก และอนิเมะ ทางเราขอแนะนำให้คุณผู้ฟังรับชมมาก่อน เพื่อเพิ่มอรรถรสในการฟังมากยิ่งขึ้น หรือถ้าผมออกเสียงตัวไหนผิดไป ก็ต้องขออภัยด้วยนะครับ ถ้าท่านใดพร้อมแล้วก็เชิญเข้ามากับ Spinosaurus Spinosaurus เป็นไดโนเสาร์เทอโรพอดกึ่งน้ำขนาดใหญ่ในวงสไปโนซอริดี Spinosaurus อาศัยอยู่ในบริเวณที่ปัจจุบันคือแอฟริกาเหนือในช่วงปลายยุคครีเทเชียสเมื่อ 99 ล้านปีก่อน โดยพบฟอสซิลในอียิปต์และโมร็อกโกเป็นส่วนใหญ่ Spinosaurus จัดเป็นไดโนเสาร์เทอโรพอดที่มีขนาดที่ใหญ่ ชื่อของมันหมายถึงกิ้งก่ามีกระโดง ซึ่งสอดคล้องกับลักษณะทางกายวิภาคที่โดดเด่นที่สุดของตัวมัน นั่นก็คือแผ่นหลังของมันที่มีขนาดใหญ่และสูง ซึ่งเกิดจากกระดูกสันหลังที่ยาว เรามาศึกษารายละเอียดจริงๆของมันกันครับ จากการค้นพบโครงกระดูกบางส่วนของเทอโรพอดยักษ์ที่ไม่เคยมีใครรู้จักมาก่อน เป็นหลักฐานชิ้นแรก ที่ค้นพบไดโนเสาร์ชนิดนี้ โดยริชาร์ด มาร์กกราฟ ค้นพบในปี 1912 ในชั้นหินบาฮาริยาทางตะวันตกของอียิปต์ในปี 1915 หรืออีก 3 ปีต่อมา โครงกระดูกนี้ได้รับการอธิบายโดยเอิร์นไฟเฮอร์ สโตเมอร์ ฟอน ไลเชนบัค นักบรรพชีวินวิทยาชาวเยอรมัน ซึ่งตั้งชื่อให้ไดโนเสาร์ชนิดนี้ว่า Spinosaurus aegyptiacus เมื่อรวมกันแล้วชื่อนี้หมายถึงสัตว์เลื้อยคลานที่มีกระดูกสันหลังของอียิปต์ เหตุผลที่สโตเมอร์เลือกชื่อนี้ก็เนื่องมาจากกระดูกสันหลังของมันที่มีลักษณะนูนขึ้น ตัวของเขาได้สันนิษฐานว่าสัตว์ชนิดนี้ตอนที่ยังมีชีวิตอยู่ กระดูกสันหลังของมันอาจจะช่วยรองรับผิวหนัง หรือโคลนที่มันนูนขึ้น เป็นเวลาหลายปีที่ทราบเพียงโครงกระดูกที่หักนี้เท่านั้น ทำให้บรรดานักขุดได้ทราบเพียงบางส่วนว่าสัตว์ชนิดนี้มีลักษณะอย่างไร โดยทั่วไปแล้ว โครงกระดูกนี้น่าจะมีลักษณะคล้ายกับเทอโรพอดชนิดอื่นๆ ที่พบในสมัยนั้น และเป็นเรื่องที่น่าเศร้าที่การวิจัยเพิ่มเติมต้องหยุดชะงักลงในปี 1944 เนื่องจากผลของสงครามโลกครั้งที่ 2 โครงกระดูกของสโตเมอร์ตกไปอยู่ในมือของพวกนาซี ขณะที่พวกเขาก้าวขึ้นสู่อำนาจ และต่อมาก็ถูกทำลายระหว่างการโจมตีด้วยระเบิดในคืนวันที่ 24-25 เมษายนซึ่งก็ทำให้พิพิธภัณฑ์ Paleontologist Munich ที่เก็บรักษาโครงกระดูกนี้ไว้ได้รับความเสียหาย สโตเมอร์ต่อต้านพวกนาซีอย่างหนักแน่น ดังนั้นเมื่อรัฐบาลเยอรมันได้ทราบเรื่อง จึงจงใจปล่อยให้พิพิธภัณฑ์ได้รับความเสียหาย และไม่ได้รับการคุ้มครอง แม้ว่าฟอสซิลทั้งหมดจะถูกทำลายไปแล้ว แต่บันทึกของสโตเมอร์ยังคงอยู่ เอกสารเหล่านี้ได้รับการบริจาคให้กับพิพิธภัณฑ์ในปี 1995 โดยลูกชายของสโตเมอร์เอง ซึ่งก็ได้สืบทอดบันทึกเหล่านี้เอาไว้ หลังจากที่พ่อของเขานั้นเสียชีวิต 1 ปีต่อมาในปี 1996 นักบรรพชีวินวิทยาชาวแคนาดา เดล รัสเซล ได้ค้นพบ Spinosaurus ชนิดใหม่แถวเคมเบดในโมร็อกโก แม้ว่ากระดูกสันหลังของโครงกระดูกนี้จะแตกเป็นชิ้นเล็กชิ้นน้อย เหมือนกับโครงกระดูกดั้งเดิม แต่ก็มีสัดส่วนที่แตกต่างจากที่แสดงไว้ในบันทึกของสโตเมอร์ ดังนั้นตัวของเขาจึงได้จัดให้ Spinosaurus สายพันธุ์นี้เป็นสายพันธุ์ใหม่ นั่นก็คือ Spinosaurus โมร็อกโคนัส อย่างไรก็ตาม นักบรรพชีวินวิทยาบางคนไม่เห็นด้วยว่ามี Spinosaurus อยู่ 2 สายพันธุ์ เนื่องจากสัดส่วนของกระดูกสันหลังอาจจะแตกต่างกันไปในแต่ละสายพันธุ์ และฟอสซิลดั้งเดิมก็ถูกทำลายไปแล้วด้วย ทำให้พวกเขานั้นมีความคิดที่แตกแยกกันออกไป ฟอสซิลที่ถูกค้นพบในช่วงปลายทศวรรษปี 1990 ช่วยให้สามารถวาดกายวิภาคของสัตว์ชนิดนี้ได้แม่นยำยิ่งขึ้น ซากฟอสซิลของโมร็อกโกที่ค้นพบในปี 1998 โดยรัสเซลแสดงให้เห็นว่ากะโหลกศีรษะของมันนั้นคล้ายกับกะโหลกของเบริโอนิกซึ่งก็เป็นญาติของ Spinosaurus จากยุโรปมากกว่า ในปี 2002 ได้มีการขุดค้นพบซากฟันและชิ้นส่วนกะโหลกศีรษะของ Spinosaurus เพิ่มเติมในชั้นหินชินนินีของตูนิเซีย ตลอดศตวรรษที่ 21 มีการค้นพบซากดึกดำบรรพ์มากขึ้นเรื่อยๆ เพื่อเปิดเผยธรรมชาติที่แท้จริงของสิ่งมีชีวิตชนิดนี้ และเผยให้เห็นไดโนเสาร์สายพันธุ์นี้ที่ปรับตัวให้เข้ากับวิถีชีวิตกึ่งน้ำได้อย่างดี ข้อมูลใหม่ได้รับการเปิดเผยจากฟอสซิลของ Spinosaurus ที่อายุน้อยกว่าโตเต็มวัย ซึ่งค้นพบในปี 2014 โดยอีซออิมาฮิม ในเคมเคเบสเผยให้เห็นว่า Spinosaurus มีขาหลังสั้นกว่า และมีส่วนหลังทรงสี่เหลี่ยมคางหมู หรือทรงใบเรือและหางลึกในปี 2020 ได้มีการค้นพบและการวิเคราะห์กระดูกหางใหม่ ซึ่งบ่งชี้ว่ามันมีครีบหางคล้ายกับครีบของซาลาแมนเดอร์ แม้ว่าการศึกษาล่าสุดจะระบุว่ามันไม่ได้ว่ายน้ำในน้ำเปิด แต่กลับอยู่ในน้ำตื้นเพื่อล่าเหยื่อก็ตาม ข้อมูลเหล่านี้แสดงให้เห็นว่าตัวของมันนั้นเติบโตได้ดีในสภาพแวดล้อมชายฝั่ง ซึ่งก็ได้ยืนยันสิ่งที่นักบรรพชีวินวิทยาบางคนสงสัยมาตั้งแต่ทศวรรษปี 1990 เรามาเข้าเนื้อหาของตัวที่อยู่ในภาพยนตร์กันครับในขณะที่นักบรรพชีวินวิทยากำลังทำการวิจัยเกี่ยวกับตัวของมัน ตัวของ Spinosaurus ก็ถูกโคลนนิ่งโดยอินเจน บนเกาะอิสลาซอนาอย่างลับๆ เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นในช่วงปลายปี 1998 หรือต้นถึงกลางปี 1999 และถูกปกปิดไว้โดยกฎหมายจีนกาดซึ่งบังคับใช้ในปี 1997 และทำให้การโคลนนิ่งสัตว์ชนิดนี้ผิดกฎหมายอย่างชัดเจน อินเจนได้ละทิ้งผลการวิจัยในช่วงกลางปี 1999 เพราะกลัวว่าจะถูกค้นพบการดำรงอยู่ของ Spinosaurus ถูกปกปิดและไม่เปิดเผยให้ทราบจนกระทั่งปี 2001 แม้ในขณะนั้นผู้ที่ค้นพบการดำรงอยู่ของมันก็ยังถูกปิดปากเงียบและสายพันธุ์นี้ยังคงเป็นปริศนาในประวัติศาสตร์ของอินเจนจนกระทั่งปี 2018 เมื่อความจริงเบื้องหลังการสร้างมันนั้นได้ถูกเปิดเผยในที่สุดเนื่องจากความแตกต่างทางกายวิภาคมากมายระหว่าง Spinosaurus ของอินเจนกับที่นักบรรพชีวินวิทยาค้นพบเชื่อกันว่าจีโนมของไดโนเสาร์ตัวนี้ถูกเปลี่ยนแปลงโดยอินเจนระหว่างการสร้างส่วนตัวแอดคิดว่าเจ้านี่ก็ไม่ต่างอะไรกับพวก Hybrid เลยหรือไม่ก็เป็นสัตว์ประหลาดตัวหนึ่งด้วยซ้ำทั้งขนาดและรูปร่างหรือแม้แต่พละกำลังที่มีมากกว่าทีเร็ก เรามาดูในส่วนร่างกายของมันกันครับหากดูเผินๆจะเห็นว่า Spinosaurus เป็นเทอโรพอดที่มีลักษณะที่โดดเด่นที่สุดชนิดหนึ่งและโดยรวมแล้วถือว่าเป็นไดโนเสาร์ที่แปลกประหลาดมากแถมตัวของมันก็เป็นอีกหนึ่งในสัตว์ที่มีขนาดใหญ่อีกด้วยโดยมีขนาดที่ใหญ่กว่าทีเร็กด้วยซ้ำโดยมีความยาวอยู่ที่ 43.9 ถึง 54 ฟุตเมื่อวัดถึงส่วนบนของศีรษะ Spinosaurus สามารถสูงได้ถึง 16-19 ฟุตและวัดถึงส่วนบนได้ 20-23 ฟุต Spinosaurus มีการคาดเดาว่าตัวของมันที่โตเต็มวัยอาจจะมีขนาดใกล้เคียงกับอินโดมินัสเล็กนักบรรพชีวินวิทยาประเมินว่าน้ำหนักของไดโนเสาร์สายพันธุ์นี้น่าจะอยู่ราวๆ 8 ตันแม้ว่าไดโนเสาร์สายพันธุ์ของอินเจนจะมีขนาดใหญ่กว่าและอาจจะมีน้ำหนักมากถึง 12 ตัน หัวของไดโนเสาร์ตัวนี้ยาวถึง 5.5 ฟุตโดยหัวของมันนั้นก็มีลักษณะเฉพาะมากและมีรูปร่างยาวและแคบทำให้ดูเหมือนจระเข้ ดวงตาของมันคล้ายกับจระเข้มากกว่านกซึ่งทำให้ Spinosaurus แตกต่างจากสัตว์ในวงเดียวกันตัวของมันมีเปลือกตาเป็นสีเขียวอมเหลืองอ่อนและรูม่านตาแยกเป็นแนวตั้งซึ่งจะช่วยให้มันนั้นสามารถระบุตำแหน่งของเหยื่อใต้น้ำได้ในขณะที่ซ่อนตัวอยู่ท่ามกลางพืชน้ำและมีส่วนที่ยื่นออกมาคล้ายกับเขาตรงบริเวณตาซึ่งเป็นอีกหนึ่งความแตกต่างระหว่าง Spinosaurus ของอินเจนกับสัตว์ยุคก่อนประวัติศาสตร์คอของมันมีกล้ามเนื้อและเชื่อมต่อกับไหล่ที่ทรงพลังเช่นเดียวกับส่วนอื่นๆของร่างกายคอของมันจะแข็งแรงกว่าคอของสัตว์ดั้งเดิม ร่างกายของไดโนเสาร์ตัวนี้เต็มไปด้วยกล้ามเนื้อและโครงสร้างที่คล้ายกับสัตว์นักล่าบนบกมากกว่าบรรพบุรุษของมันสิ่งที่สังเกตได้ชัดเจนที่สุดคือท่าทางการเดินสองขาที่สูงสัตว์ดั้งเดิมมีขาที่สั้นกว่ามากทำให้มันยืนต่ำลงจากพื้นนักบรรพชีวินวิทยาบางคนถึงกับเสนอว่ามันอาจพักโดยใช้มือโดยทำท่าเหมือนสัตว์สี่ขา แขนของมันนั้นแข็งแรงและทรงพลังมากโดยมีความยาวมากกว่า 6 ฟุตจากปลายกรงเล็บถึงไหล่และมีนิ้วอยู่ทั้งหมด 3 นิ้วโดยที่นิ้วของมันนั้นจะยาวมากโดยสิ้นสุดที่กรงเล็บที่โค้งงอเล็กน้อยและใหญ่เท่ากันกรงเล็บเหล่านี้มีความคมและโครงสร้างเหมือนตะขอสำหรับฉีกเหยื่อเช่นปลาตัวใหญ่ Spinosaurus สามารถใช้มือเพื่อจัดการกับสิ่งของต่างๆในสภาพแวดล้อมของมันได้ รวมถึงจับและชำแหละเหยื่อ ซึ่งน่าจะมาจากการปรับแต่งพันธุกรรม เท้าของมันเช่นเดียวกับมือ มีนิ้วเท้าที่มีกรงเล็บ 3 นิ้ว ไม่มีพังผืดระหว่างนิ้วเท้า ซึ่งเป็นลักษณะที่นักบรรพชีวินวิทยาบางคนเสนอแนะว่าอาจมีอยู่ในสัตว์ดั้งเดิม และมันยังสามารถทำความเร็วได้เกิน 30 ไมล์ต่อชั่วโมง ซึ่งเทียบได้กับทีเร็กซ์ แน่นอนว่าคุณลักษณะที่โดดเด่นที่สุดของ Spinosaurus คือหลังของมัน ที่มีความยาวประมาณ 5.4 ฟุต ในส่วนของฟอสซิลแสดงให้เห็นว่าสัตว์ดั้งเดิมอาจจะมีรูปร่างที่แตกต่างออกไป โดยได้มีการตั้งทฤษฎีใหม่ตั้งแต่ปี 2014 เป็นต้นมา และพบว่ามีรูปร่างเป็นสี่เหลี่ยมผืนผ้า หรือสี่เหลี่ยมคางหมู ตัวอย่างของอินเจนมีส่วนที่โค้งมนเป็นครึ่งวงกลม เหมือนกับของ Spinosaurus ช่วงที่ค้นพบใหม่ๆ ตัวอย่างฟอสซิลหางนั้นใช้งานได้จริง และวิวัฒนาการมาเพื่อดำรงชีวิตในน้ำมากกว่าตัวของอินเจน แม้ว่าเจ้าตัวโคนนี้จะมีสันสั้นๆ ตลอดความยาวของหาง แต่เจ้าตัวในอดีตนั้นกลับมีกระดูกสันหลังที่ยกขึ้น คล้ายกับใบเรือ ซึ่งก่อตัวเป็นครีบหาง กระดูกขาของไดโนเสาร์ชนิดนี้ค่อนข้างหนา แสดงให้เห็นว่ากระดูกแข็งผิดปกติ กระดูกที่หนาแน่นช่วยให้ไดโนเสาร์สามารถดำน้ำได้ดีขึ้น ซึ่งขัดกับความสามารถในการลอยตัวตามธรรมชาติ นักบรรพชีวินวิทยาหลายคนเชื่อกันว่า กระดูกขาที่หนาแน่นของมันอาจทำหน้าที่เหมือนสมอเรือ ช่วยให้มันสามารถยืนได้แม้คลื่นจะแรง หรือกระแสน้ำเชี่ยว และป้องกันไม่ให้น้ำที่ไหลมาซัดมันจนล้ม ผิวหนังของมันดูหนาคล้ายกับจระเข้แม้จะไม่มีกระดูกอ่อนที่สังเกตเห็นได้เหมือนอย่างในแบริโอนิก แต่เกล็ดกลับเรียบและแบนเป็นส่วนใหญ่ทำให้เหมาะกับการว่ายน้ำ ไม่มีหลักฐานฟอสซิลของขนในตัวของมัน ตัวโคนเป็นหนึ่งในเทอโรพอดที่มีสีสันสวยงามที่สุด โดยมีสีฐานเป็นสีม่วงเทาเข้ม และมีลวดลายสีแดงก่ำที่ส่วนบนของจมูก สัน ใบหน้า แผ่นหลัง และสันหาง แถบสีขาวพาดจากหูแต่ละข้างไปจนถึงสะโพก จากนั้นจึงกลับมาด้านหลังขาจนถึงปลายหาง นอกจากนี้ยังมีลวดลายสีขาวบนใบหน้าด้วย ใต้ท้องมีลายพราง ซึ่งเป็นลักษณะทั่วไปของสัตว์นักล่าและสัตว์น้ำ ในส่วนหลังของมันนั้น ถ้าสังเกตจะเห็นถึงการตกแต่งมากที่สุดของร่างกาย เรามาดูในส่วนการเจริญเติบโตของมันกันครับ หลักฐานฟอสซิลแสดงให้เห็นว่าตัวของมันปรับตัวให้เข้ากับน้ำได้ตั้งแต่ยังเล็ก Spinosaurus เป็นไดโนเสาร์ที่เติบโตช้าในสภาพธรรมชาติในยุคครีเทเชียสตอนต้น โดยเฉพาะอย่างยิ่งเมื่อเปรียบเทียบกับสายพันธุ์อย่างทีเร็กซ์ยังไม่มีข้อมูลเกี่ยวกับการกำเนิดของ Spinosaurus จากอินเจน เนื่องจากเป็นความลับเกี่ยวกับการสร้างสัตว์ชนิดนี้ แต่ก็น่าจะมีความคล้ายคลึงกับสัตว์ดั้งเดิม และไดโนเสาร์อินเจนตัวอื่นๆด้วย เนื่องจากใช้สารกระตุ้นเพื่อการเจริญเติบโต Spinosaurus ตัวเดียวที่รู้จักจึงมีขนาดใกล้เคียงกับขนาดปกติ แม้ว่าจะฟักออกมาในช่วงปลายปี 1998 ถึงกลางปี 1999 หมายความว่าตัวของมันนั้นโตเต็มที่ในเวลาไม่ถึง 3 ปี ซึ่งเร็วกว่า Spinosaurus ตามธรรมชาติหลายเท่า เรามาดูในส่วนที่อยู่อาศัยของมันกันครับ ที่อยู่อาศัยตามที่มันต้องการ ในช่วงยุคครีเทเชียสทางตอนเหนือของแอฟริกา ตัวของมันในอดีตครั้งหนึ่งเคยอาศัยอยู่แถวแอ่งน้ำ ปากแม่น้ำและป่าชายเลน อาหารของมันแถวนั้นจะอุดมสมบูรณ์ และมันหลีกเลี่ยงการแข่งขันกับสัตว์นักล่าบนบกตัวอื่นๆ และมันนั้นมักจะอยู่ในสภาพแวดล้อมที่ค่อนข้างอบอุ่น แต่อินเจนได้ตัดแต่งพันธุกรรมของมันจนทำให้มันนั้นมีชีวิตรอดได้ดีพอๆกับสัตว์บนบก และทำให้มันนั้นปรับตัวเข้ากับน้ำได้น้อยกว่า แต่ตัวของมันก็ยังคงชอบสภาพแวดล้อมปากแม่น้ำและแม่น้ำลึกที่มันสามารถดำน้ำเพื่อล่าเหยื่อได้ แต่ด้วยขนาดของมันก็ทำให้มันไม่สามารถเข้าไปในพื้นที่ป่าทึบได้ หมู่เกาะมูเอเตส สัตว์ชนิดนี้ถูกโคลนขึ้นมาอย่างผิดกฎหมายบนเกาะซอนาระหว่างช่วงปลายปี 1998 ถึงกลางปี 1999 ซึ่งก็เป็นส่วนหนึ่งของโครงการวิจัยลับที่เกิดขึ้นก่อน Jurassic World สัตว์ชนิดนี้น่าจะถูกสร้างขึ้นมาในบริเวณตัวอ่อนของเกาะทางตะวันตกใกล้กับที่ที่มันอาศัยอยู่เมื่อโตเต็มวัย หลังจากที่ถูกทิ้งมันก็ได้สร้างอาณาเขตในเส้นทางน้ำขนาดใหญ่ใจกลางเกาะและบริเวณทางตะวันตกโดยรอบ ดูเหมือนว่ามันจะไม่เสี่ยงภัยไปทางตะวันออก ซึ่งอาจจะเป็นเพราะประชากรของทีเร็กที่มีอยู่มากกว่ามัน ในช่วงฤดูร้อนปี 2001 กลุ่มของดร.แกรนท์ได้พบเจอ Spinosaurus อยู่หลายครั้งบนเกาะซอนาทางตะวันตก การเจอครั้งแรกเกิดขึ้นเมื่อวันที่ 18 กรกฎาคม พบเห็นใกล้กับสนามบิน ซึ่งตัวของมันก็ได้รับบาดเจ็บจากอุบัติเหตุเครื่องบินที่เฉี่ยวชน และต่อมาก็พบว่ากำลังต่อสู้แย่งชิงอาณาเขตกับทีเร็ก และอีกครั้งใกล้กับกรงนก จนเกิดเป็นฉากเสียงสยองในตำนาน และสุดท้ายในเช้าตรู่ของวันที่ 20 กรกฎาคม ที่คาดว่าเป็นที่อยู่ของมัน ซึ่งเป็นช่องแคบลึกทางตอนใต้ของเกาะ โดยที่มันพยายามโจมตีผู้บุกรุก แต่สุดท้ายก็เป็นตัวของมันที่ถูกขับไล่ออกไปแทน ตาม Jurassic Park Adventure Fires สัตว์ชนิดนี้ถูกย้ายไปยังภูมิภาคอื่นของเกาะซอนนาในช่วงฤดูร้อนของปี 2003 หลังจากที่มันทำลายระบบนิเวศของเกาะ การปรากฏตัวของไดโนเสาร์ชนิดนี้ รวมถึงสายพันธุ์อื่นๆที่ถูกโคลนอย่างผิดกฎหมายในช่วงปลายทศวรรษปี 1990 ทำให้ระบบนิเวศอันบอบบางของเกาะซอนนาไม่สมดุล เกาะแห่งนี้เล็กเกินไปสำหรับสัตว์ขนาดใหญ่จำนวนมาก ในช่วงต้นของปี 2000 เริ่มขาดแคลนอาหาร แม้ว่าสายพันธุ์อื่นๆจะสูญพันธุ์อีกครั้ง แต่ Spinosaurus ก็มีปลาไว้เลี้ยงชีพ ดังนั้นการเสื่อมถอยของระบบนิเวศบนบก จึงไม่ได้ส่งผลกระทบกับตัวของมันมากนัก คำแถลงการอย่างเป็นทางการจากอินเจนระบุว่า สัตว์ตัวดังกล่าวได้ตายไปแล้ว โดยฟอสซิลของมันถูกจัดไปแสดงใน Jurassic World แต่อย่างที่ทุกคนทราบและได้ชมกันไปแล้วในภาคเด็กแสบก็จะรู้ว่ามันได้ไปอยู่ที่บริษัทแมนตาคอปไม่ทราบว่าบริษัทได้ขโมยตัวอย่างดังกล่าวเมื่อวันที่เท่าไหร่ หรืออาจจะเป็นการแอบซื้อมาอย่างผิดกฎหมายด้วยเงินมหาศาล อิสลานูบา ไม่ทราบว่าตัวอย่างที่มีชีวิตของสัตว์ชนิดนี้เคยไปถึงเกาะนูบาหรือไม่ หากตัวอย่างที่รู้จักตัวหนึ่งถูกขนไปที่นั่นจริงๆ มันน่าจะมาถึงช่วงปลายปี 2004 ถึงต้นปี 2005 ก่อนที่ Jurassic World จะเปิดทำการให้เข้าชม ไม่มีหลักฐานว่าเคยจัดแสดงสัตว์ชนิดนี้ ถ้าเกิดมันได้มาอาศัยอยู่บนเกาะจริงๆ มันควรถูกเลี้ยงไว้ในกรงที่ตั้งอยู่ในพื้นที่จำกัดของ Sector 5 แทนที่จะอยู่ในจุดที่มีการจัดแสดงโดยตรง แมนตาคอปหมายเลข 87 อาจเป็นชื่อของ Spinosaurus จาก InGen ที่ถูกขโมยมาโดยแมนตาคอปเมื่อช่วงปี 2001 ถึงปี 2004 ซึ่งตัวของมันก็ถูกเลี้ยงเอาไว้จนถึงเดือนมิถุนายนปี 2016 และถูกใช้เพื่อการวิจัยและทดสอบ จนกระทั่งตัวของมันถูกย้ายไปยังไบโอมทะเลทรายในเดือนมิถุนายนปี 2016 และดูเหมือนว่าตัวของมันจะเข้ากับสภาพแวดล้อมได้ดี แม้ว่าจะขาดแคลนน้ำ ในระหว่างเหตุการณ์ในเดือนนั้น มันถูกใช้สาธิตให้กับไบโอซิน ซึ่งกำลังเตรียมซื้อขายกับทางแมนตาคอปหมายเลข 87 ถูกฝังด้วยชิปประสาท และถูกบังคับย้ายไปยังไบโอมอื่นๆ หลังจากเหตุการณ์ความวุ่นวายได้จบลง มันก็ได้รับการปลดปล่อยจากชิป และใช้ชีวิตต่อไปในพื้นที่ป่าดงดิบ หลังจากที่ย้ายบุคลากรของแมนตาคอปออกไปแล้ว หัวหน้าผู้ดูแลสถานที่ดังกล่าวก็ยังคงดูแลมัน ไม่ให้เข้าใกล้พวกทีเล็กอีก ในปี 2022 รัฐบาลกลางของสหรัฐได้เข้ามาตรวจสอบเกาะ ขณะที่กำลังดำเนินการตามเบาะแสที่ถูกหยิบยกขึ้นมา ในระหว่างการพิจารณาคดีของเดเนียลคอน สถานที่แห่งนี้ถูกนำไปแจ้งให้กับทาง DPW และก็ถูกสั่งปิดสถานที่ เนื่องจากไม่ได้รับอนุญาตให้เลี้ยงสิ่งมีชีวิตที่ใกล้สูญพันธุ์ สัตว์เหล่านี้รวมถึงหมายเลข 87 หากยังมีชีวิตอยู่ในเวลานั้น ก็อาจจะถูกนำออกจากเกาะโดยเจ้าหน้าที่เป็นที่เรียบร้อย ไบโอซิน ไม่ทราบว่าไบโอซินเคยได้รับ Spinosaurus หรือไม่ ในตลาดมืดยังไม่มีข้อมูลเกี่ยวกับการนำมันหรือ DNA ของมันมาขายในสถานที่แห่งนี้ พฤติกรรม รูปแบบกิจกรรมของมัน มันเป็นสัตว์ที่ชอบน้ำอุ่น โดยจะพักผ่อนในช่วงเที่ยงวัน ซึ่งอากาศในเวลาดังกล่าวจะร้อนจัด โดยจะล่าเหยื่อส่วนใหญ่ในตอนเช้า ทั้งในน้ำและบนบก ในทางกลับกัน Spinosaurus เอยิปซิคัสมีความสามารถในการปรับตัวให้เข้ากับชีวิตในน้ำได้ดีกว่า โดยทำให้มันสามารถทำกิจกรรมได้ตลอดทั้งวัน เนื่องจากมันสามารถคายความร้อนได้ง่าย โดยการว่ายน้ำในแม่น้ำ ทะเลสาบ หรือทะเล ดังนั้นเจ้าตัวที่ถูกค้นขึ้นมานี้ อาจจะแสดงพฤติกรรมดังกล่าวเหมือนกับตัวบรรพบุรุษของมัน พฤติกรรมการกินอาหารและการให้อาหาร Spinosaurus เป็นสัตว์กินเนื้อ แม้ว่าตัวของมันจะถูกจัดว่าเป็นสัตว์กินปลาก็ตาม อย่างไรก็ตาม ด้วยขนาดตัวมันจึงสามารถกินอะไรก็ได้ที่มันต้องการ ยกเว้นสัตว์ที่มีขนาดใหญ่ที่สุดในแหล่งที่อยู่อาศัยของมัน Spinosaurus น่าจะกินอาหารที่คล้ายกัน และด้วยการเปลี่ยนแปลงพันธุกรรมที่ InGen ได้ดัดแปลงให้เข้ากับชีววิทยาของมัน ตัวของมันจึงสามารถกินเหยื่อได้หลากหลายกว่าบรรพบุรุษ ตามข้อมูลของ Jurassic Park Operation Genesis เหยื่อที่มันโปรดปรานที่สุดก็คือ Ouranosaurus บรรพบุรุษของ Spinosaurus อาศัยอยู่ในน่านน้ำชายฝั่ง เพื่อล่าปลาขนาดใหญ่ และสัตว์เลื้อยคลานในน้ำ คอและหางมีความยืดหยุ่นสูง ช่วยให้มันคว้าอาหารจากน้ำได้ ส่วนหลังอาจมีบทบาทในเรื่องนี้ด้วย ซึ่งอาจจะช่วยให้มันต้อนปลาให้เข้ามาอยู่ในบริเวณที่คับแคบ เพื่อจับปลาได้ ตัวโคลนดูเหมือนว่าจะปรับตัวให้เข้ากับวิถีชีวิตในน้ำได้น้อยกว่า แต่ก็ยังคงว่ายน้ำได้เก่งมาก และชอบล่าเหยื่อในน้ำมากกว่า ช่วงที่อยู่ในซอนนาแหล่งอาหารของมันมักจะเป็นปลาโบนิโต ไดโนเสาร์ชนิดนี้มีการปรับตัวหลายอย่างเพื่อช่วยจับเหยื่อ โดยเฉพาะจมูกและกรงเล็บ จมูกของมันมีตัวรับแรงดัน ซึ่งทำให้มันรับรู้การไหลของน้ำและสิ่งมีชีวิตที่อยู่ในน้ำได้ แม้ว่าจะมองไม่เห็นสภาพแวดล้อมใต้น้ำ แต่ก็สามารถตรวจจับเหยื่อได้โดยการวางจมูกไว้ในน้ำ โดยมันจะใช้ขากรรไกรเพื่อค้นหาเหยื่อ จากนั้นก็โจมตีโดยการกัดหรือดึงสัตว์ออกมาจากพื้นที่แคบๆ โดยใช้มือที่เป็นกรงเล็บ เนื่องจากไม่สามารถเคี้ยวได้ ตัวของมันจึงต้องกลืนเหยื่อเข้าไป หรือฉีกเหยื่อออกเป็นชิ้นๆ โดยใช้ฟันและเล็บ เนื่องจากตัวของมันได้รับคุณสมบัติเดียวกับเทอโรพอดที่อาศัยอยู่บนบก จึงสามารถล่าเหยื่อบนบกได้เช่นกัน และอาจซุ่มโจมตีและไล่ล่าเหยื่อบนบกเพียงชั่วครู่ได้ ตัวของมันเป็นนักล่าที่เชี่ยวชาญทุกด้าน และเช่นเดียวกับสัตว์กินเนื้อชนิดอื่นๆ พฤติกรรมทางสังคม มีการพบเห็นตัวมันเพียงตัวเดียวเท่านั้น ดังนั้นจึงยังไม่มีข้อมูลอย่างเป็นทางการเกี่ยวกับพฤติกรรมทางสังคมของมัน นอกจากนี้ยังไม่ทราบว่าพฤติกรรมของมันเปลี่ยนแปลงไปมากเพียงใด เนื่องมาจากการตัดแต่งพันธุกรรม แต่ในตัวอย่างของ Jurassic World Rebirth ก็ได้แสดงให้เห็นถึงความสัมพันธ์ที่น่าสนใจระหว่าง Spinosaurus กับโมซาซอรัสที่เป็นตัวเหี้ย 3 ตัวว่ายน้ำในน่านน้ำใกล้ชายฝั่งเคียงข้างโมซาซอร์ตัวใหญ่ตัวเดียว โดยสัตว์เหล่านี้ดูเหมือนจะคุ้นเคยกันดี และร่วมมือกันโจมตีเรือ ที่พวกมันมองว่าอาจจะเป็นการคุกคามอาณาเขต แม้ว่าสัตว์สองสายพันธุ์ที่แตกต่างกันจะไม่มีเสียงร้องเหมือนกัน แต่การเคลื่อนไหวของพวกมันกลับประสานกันอย่างชัดเจน ซึ่งแสดงให้เห็นว่าพวกมันเข้าใจภาษากายของกันและกัน แม้ว่าความร่วมมือระหว่างสายพันธุ์ของผู้ล่าอาจจะดูแปลกสำหรับคนทั่วไป แต่ในธรรมชาติแล้วไม่ใช่เรื่องแปลกใหม่ ยกตัวอย่างเช่นหมาป่าและอีกา จะติดตามหาอาหารร่วมกัน โดยสายพันธุ์ที่แตกต่างกันเหล่านี้ยังสามารถสร้างมิตรภาพให้กันได้อีกด้วย ความสัมพันธ์กับทรีเร็กเป็นสัตว์เพียงไม่กี่ชนิดที่เป็นภัยคุกคามต่อ Spinosaurus นั่นก็คือเจ้าทีเร็กซึ่งเป็นสายพันธุ์ที่สามารถท้าทาย Spinosaurus ได้ โดยปกติแล้วทีเร็กจะต่อสู้เพื่อขับไล่ศัตรู แต่ถ้าพวกมันเลือกที่จะจบเกม ก็จะกัดอย่างสุดแรง พวกมันอาจจะทำร้าย หรืออาจถึงขั้นฆ่า Spinosaurus ได้ แต่ถึงกระนั้นเจ้าตัวโคลนสไปโนนี้ก็ยังมีข้อได้เปรียบเหนือศัตรูตัวอื่นๆ นั่นก็คือตรงแขนที่แข็งแรงและกรงเล็บที่สามารถใช้ฟันและจับศัตรูได้ ซึ่งเป็นข้อได้เปรียบของมัน Spinosaurus รับรู้ได้โดยสัญชาตญาณว่าทีเร็กเป็นภัยคุกคามต่ออาณาเขตและการอยู่รอดของมัน โดยจะตอบสนองต่อกลิ่นหรือการมองเห็นด้วยการโจมตีทันที เนื่องจากทั้งสองสายพันธุ์มีอาณาเขตตามธรรมชาติและความต้องการอาหารสูงมาก พวกมันจึงไม่สามารถอยู่ร่วมกันได้ ไม่มีระบบนิเวศใดบนเกาะที่มีอาหารหรือพื้นที่เพียงพอที่จะรองรับทั้งสองสายพันธุ์นี้ได้ ตลอดประวัติศาสตร์ Spinosaurus ได้สร้างความสนใจและปัญหามากมายให้กับนักบรรพชีวินวิทยา เหตุผลที่ว่านี้ก็คือชิ้นส่วนของมันที่ถูกทำลายทำให้ช่วงเวลานั้นที่เกี่ยวกับข้อมูลตัวของมันเปิดกว้าง ในการคิดว่ามันน่าจะมีหน้าตาเป็นยังไง เมื่อเวลาได้ผ่านไป ได้มีการค้นพบข้อมูลเกี่ยวกับไดโนเสาร์ชนิดนี้มากขึ้นเรื่อยๆ ซึ่งก็ได้เปลี่ยนมุมมองของนักวิทยาศาสตร์เกี่ยวกับลักษณะและการใช้ชีวิตของมันไปอย่างสิ้นเชิง ด้วยเหตุนี้การสร้างขึ้นใหม่โดยคาดเดาจึงล้าสมัยอย่างรวดเร็วตลอดช่วงเวลาตั้งแต่ปี 2010 จนถึงต้นปี 2020 ได้มีการเปลี่ยนแปลงรูปร่างของมันตลอดช่วงเวลาดังกล่าว และยังทำให้เกิดการถกเถียงในงานศิลปะมากมายที่เกี่ยวกับการวาดตัวของมัน น่าเสียดายที่ข้อมูลมีน้อยมากเกี่ยวกับชีวิตของโคลน Spinosaurus เนื่องจากตัวของมันนั้นเป็นสัตว์เพียงตัวเดียวที่ได้รับการยืนยันและถูกปกปิดเป็นความลับตั้งแต่ฟักออกมา ไดโนเสาร์ตัวนี้นั้นมีบทบาทที่จำกัด แต่ก็มีความสำคัญในยุคพันธุกรรมหลังจากการสูญพันธุ์ Spinosaurus ถูกโคลนในช่วงแรกๆของการวิจัย และพัฒนาสำหรับสวนสนุกที่ต่อมาจะกลายเป็น Jurassic World และอาจเป็นส่วนหนึ่งของการวิจัยของดร.เฮนรี่ วูเกี่ยวกับการสร้างสายพันธุ์ใหม่ที่เกิดจากการผสมพันธุ์แบบ Hybrid หากเป็นเรื่องจริง สัตว์ตัวนี้ก็ถือได้ว่าเป็นบรรพบุรุษของอินโดมินัสเล็กในเวลาต่อมา การทดลองกับ Spinosaurus ที่ยังเล็กนั้น ได้ให้ผลเป็นเทคนิคใหม่ในการเร่งการเจริญเติบโต รวมถึงนวัตกรรมอื่นๆ ซึ่งต่อมาก็เป็นประโยชน์ต่อ Jurassic World เช่นกัน นอกจากนี้แมนตาคอปยังใช้ DNA ของ Spinosaurus ในการวิจัยการผสมพันธุ์ โดยได้ต่อยอดจากผลงานของดร.วูในช่วงปี 1990 โดยใช้ไซโนเซราทอปซึ่งได้ใช้มันเป็นฐาน นักวิทยาศาสตร์ของแมนตาคอปสามารถสร้าง Hybrid ของสองสกุลนี้ ที่มีคุณลักษณะทางสรีรวิทยาที่ไม่เคยมีมาก่อน จนเกิดเป็น Spinosaurus ในส่วนตัวล่าสุดที่ออกมาให้เห็นในตัวอย่างนั้น ข้อมูลยังน้อยเกินไป หรือเรียกได้ว่ายังไม่มีส่วนนี้ แอดขอข้ามไปก่อนนะครับ ความปลอดภัย สัตว์ดัดแปลงพันธุกรรมชนิดนี้ไม่เพียงแต่เป็นเทอโรพอดที่ใหญ่ที่สุดเท่านั้น แต่ก็ยังเป็นสัตว์ที่ก้าวร้าวที่สุดชนิดหนึ่งอีกด้วย และยังมุ่งเป้าโจมตีที่มนุษย์ สัตว์ที่เคยถูกทารุณกรรมในอดีต อาจจะแสดงอาการก้าวร้าวตลอดชีวิต แม้ว่ามันจะเคยเผชิญหน้ากับมนุษย์เพียงช่วงเวลาสั้นๆ มันก็อาจจะมองมนุษย์ว่าเป็นเพียงอาหาร อย่าลืมว่าเมื่ออยู่ในสภาพแวดล้อมของพวกมัน มนุษย์เราไม่ใช่ผู้ล่าที่อยู่บนจุดสูงสุดของห่วงโซ่อาหาร เราเองก็เป็นเพียงแค่สัตว์ชนิดหนึ่ง และอาจจะถูกมองว่าเป็นโปรตีนในร่างกายของมันอีกด้วย หากต้องการอยู่ให้ปลอดภัยเมื่ออยู่ใกล้ไดโนเสาร์ชนิดนี้ ให้หลีกเลี่ยงแหล่งน้ำขนาดใหญ่และลึกที่ไดโนเสาร์ชนิดนี้อาศัยอยู่ หากคุณอาศัยอยู่ใกล้แหล่งน้ำลึกให้คอยระวังอยู่เสมอ แหล่งน้ำจะดึงดูดสัตว์ทุกชนิด Spinosaurus มักจะเลือกซ่อนตัวอยู่ในน้ำเพื่อหลีกเลี่ยงศัตรูและซุ่มโจมตีเหยื่อ แต่คุณอาจจะติดตามการเคลื่อนไหวของมันได้ โดยการสังเกตพฤติกรรมของสัตว์อื่นๆ เช่น ปลาที่มีความรู้สึกต่อแรงดันน้ำได้ดีเยี่ยม และสามารถตรวจจับสิ่งรบกวนในบริเวณใกล้เคียงได้ ดังนั้นหากปลาในแหล่งน้ำใกล้ๆคุณแสดงอาการหวาดกลัว คุณควรหลีกเลี่ยงบริเวณดังกล่าว เนื่องจากตัวของไดโนเสาร์นั้นมีประสาทรับกลิ่นที่ดี แต่ก็ไม่ได้ดีมาก พร้อมกับจมูกที่ไว และอาจติดตามคุณด้วยกลิ่น หากคุณเดินทางในพื้นที่ที่มันอาศัยอยู่ อย่าได้เผลอพกเนื้อไปด้วย หรืออาหารอื่นๆติดตัว โดยเฉพาะอย่างยิ่งการพกป่า การล่าสัตว์ หรือตกปลาในพื้นที่อาณาเขตของมันนั้น ถือว่าไม่ค่อยฉลาดเลย เพราะนั่นอาจจะเป็นการเรียกมันมาหาคุณโดยตรง และถ้าหากคุณอยู่บนเรือ คุณอาจจะถูกเข้าใจผิดว่าเป็นสัตว์ในน้ำที่บุกรุกอาณาเขตของมัน เหมือนที่เห็นในภาพยนตร์ มีหลายวิธีที่คุณสามารถลองหยุดสถานการณ์อันตรายนี้ได้ หาก Spinosaurus จ้องคุณอยู่ แสดงว่าตัวของมันอาจกำลังรอให้คุณเคลื่อนไหวอยู่ การวิ่งหนีอาจจะเป็นสัญชาตญาณแรกของมนุษย์ แต่การกระทำดังกล่าวนั้น อาจจะทำให้ Spinosaurus วิ่งตามคุณได้ Spinosaurus ดูเหมือนจะชอบกินเหยื่อที่หวาดกลัว และเต็มไปด้วยอะดรีนาลีน ดังนั้นคุณควรจะถอยห่างอย่างช้าๆ แทนที่จะเคลื่อนไหวกระทันหัน จนกว่าจะหาที่หลบภัยได้ ถึงตัวของมันจะดูใหญ่โต แต่ก็กลัวไฟ เช่นเดียวกับสัตว์ส่วนใหญ่ ดังนั้นการใช้อุปกรณ์เช่นเปลวไฟ อาจทำให้ Spinosaurus ตกใจได้ และถอยห่างจากตัวของคุณ และนี่ก็คือ Spinosaurus เป็นยังไงกันบ้างกับเนื้อหาของ Spinosaurus นี่ก็เป็นอีกตัวหนึ่งที่แอดชอบมากๆ ในแฟรนไชส์จูราสสิก ภาพจำสำหรับแอดก็คงเหมือนทุกคน กับฉากเสียงโทรศัพท์ แต่ถ้าเอาที่ชอบจริงๆเลยก็คือ ฉากตอนที่มันเข้าไปทักทายผู้คนบนเครื่องบินมากกว่า และชอบอีกอย่างเลยก็คือรูปร่างของมันที่ออกแบบมาดูดีมากๆ จนแทบไม่อยากเชื่อเลยว่านี่ไม่ใช่ตัวจริงของมัน แต่พอมาคิดดูดีๆแล้ว ตัวของมันก็เข้าข่ายว่าเป็นสัตว์ประหลาดตัวหนึ่งเลยนะ อีกอย่างหนึ่งที่แอดเกือบลืมบอกทุกคนไปว่า สถานะของมันในปัจจุบันนั้น หลังจากถูก DPW ยึดไปจากเกาะก็ยังไม่ทราบแน่ชัด ก็คือตอนนี้ยังไม่มีข้อมูลเพิ่มเติมเกี่ยวกับมันในอนาคต แต่ก็ไม่แน่ว่ามันอาจจะได้ปรากฏตัวอีก อาจจะเป็นซีรีส์หรือภาพยนตร์ก็ได้ ไม่นับตัวเงินตัวทองที่ว่ายน้ำอยู่ในภาคล่าสุดนะ แล้วทุกคนล่ะครับ ชอบอะไรใน Spinosaurus กันบ้าง คิดเห็นยังไง คอมเมนต์บอกกันได้ และอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกดกระดิ่ง เพื่อไม่พลาดเนื้อหาใหม่ๆ ที่ช่องเราจะมานำเสนอ ขอขอบคุณทุกคนที่รับฟังกันจนจบ ขอบคุณครับ